เก่งมายาย
สั่งก๋วยเตี๋ยวให้แม่แหน่นั่นแพ
เส้นไหน
เส้นเล็กโอ้ยหมี่ขาว
มีขาวด้วยเส้นลวดมีมายายเส้นลวด
มีอยู่
เอาเส้นลวดปะ
สีใด
มีขาวกับสีขาวตัว
บ้านใดเมียงใดมีเดี๋ยวนี้เส้นลวดพะนะ
ข้าวลวกบ้านไปยัง มาเส้นเลยบ่ได้มาซื้อสด
โอ้ยขอบคุณที่เจน
พี่น้องเอ้ยเห็นกันอยู่ไสก็บ่เว้ากันดีๆจักเที่ยหังบ่ผิดกัน
ถึงแม้ว่าสิบ่แซ่บก็สิอดสายกินเอาเพราะว่าเป็นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวที่สามารถเส้นได้ข้ามปี
เอาเซ็นได้ติบัดกูคือบ่เคยเซ็นเลาจักเที่ย
ก๋วยเตี๋ยวยาย เจ้ามันนิสัยดีเกินไปเนาะ
เอาหมี่ขาวเด้อมื้อนี้แม่
จ้า
น้องก็มาแต่ตลาดเดี๋ยวนี้เราปิดไว้
เว้าก็เว้าเถาะฉันเมื่อยแล้วจะว่าฉันฝันไปเก็บเห็ดเมื่อวานนี่นี่หอกะลุกได้นี่
ก็ว่าสิเมียบ้านเมียก็บ่ได้
มื้ออื่นไปอีกยะแต่งว่า
ไงไรซ้ำได้เผาน่ะกันไปอีกมื้ออื่น
มื้ออื่นไปอีกเด้อล่ะ
ต้องห่วงแหละ ซ้ำเอาเจ้าของไปเผาซะ
มีแต่งว่าสิไปน้ำอีหลีขันไปมื้ออื่น
โอ้
ไผไป
แม่แตง
แม่นบ่น้อบัดนี้เนาะ
อืมมื้อนั้นเราก็ ขึ้นไปนอนแล้วก็ว่าสิไปแล้วว่าเราไปนอนตั้งหกทุ่ม ฮะ หนีเด้อ บ่ได้แม่นตลกเด้อ
เอา
มึงก็อย่ามากวนเลาหลายแพ
เจ้าพ่ออยู่แม่ยายตอนคอยไปกินแม่
บ่อยู่มันก็ต้องขากูติมึงหูจักว่ากูสิขึ้นมาอยู่
ปาด เอาเจ้าท่องขาแม่ย้อนหยังเอา แต่เจ้าคอยทาเจ้าจะได้เจ้าไปอุดรพุ่นแม่ เขาก็ไปซื้อกินแล้วก๋วยเตี๋ยวร้านหนาโรงเรียน
กูซื้อเนื้อมาเครื่องโลยหันกูไว้ เฮ็ดหยังให้หัวมันกินดอก
เอาเนาะ เขาบอกเขาอยู่ว่าเจ้าซื้อเนื้อมาสู่ข่อย
แทนที่เจ้าของสิเป็นคนซื้อ
กินบ่กินก็บ่น่าสิมาเว้าต่อหน้าต่อตาเลาเลยน่าสิเงียบไว้แล้วก็แล้ว
เออมือแรงข่อยสิเส้นดอกยาย
เป็นหยังก็
เส้นมีขาว โอ้ยเนาะ
ได้ได้กินง่ายบ่น้อคนแฮ่งหิวอยู่นี่
แม่ค่ะ
โทรศัพท์ใคร ยายกีกเจ้าโทรมา
บ่แม่นของอินยาตัวนั้นน่ะ
สิ ผู้ไหนมันสิโทรหายายผู้นั้นเพีย
พี่น้องก๋วยเตี๋ยวเลิศรสแม่พูนนะคะ อยู่ในบ้านพักหมอลำเสียงวิหคเฮานี่ล่ะค่ะ
เอาอันนี้ขาดค่ะ
เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวแม่พูนพี่น้องมาเบิ่งสีสันค่ะ พุ่นน่ะ ร้านประจำหมอลำเสียงวิหคนะคะพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาอยากเข้ามาแวะมาอุดหนุนกะได้คือกันเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะจ๊ะ อืม ก๋วยเตี๋ยวแม่พูนต้องกินกับผักสดๆกับพี่น้องพุ่นน่ะมีผักสลัดมีกะหล่ำสดๆมีกะปิวันนี้พริกไม่ได้จี่นะคะเป็นพริกสดๆก็กินกระแซ่บคือกันค่ะพี่น้องนี่พริกอ่อนๆนะคะนี่ถ้วยของแม่ไฝ อันนี้น้องป๊อกกี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
จ้าป๊อกกี้กินกับผักเนี่ยลูก
มันก็พักแม่
จะพูดไปนั่งได้ไหม
อืม ซุมื้อนี้เพิ่นยากเพิ่นบ่ได้พาไปเก็บเห็ดจักเทื่อโดนแล้วปีกายนี่ก็ไปกับป๊อกกี้นั่นล่ะ
ธุรกิจพันล้านค่ะรอบโตอยู่ตอนนี้
เออ เดี๋ยวนี้เพิ่นมีธุรกิจ <laughs> หลายอย่างหลายแนว
เดี๋ยวมานั่งนี่บัด เดี๋ยวมานั่งนี่ค่ะ
ปวดหัว
ลากไปต่อคิว
อืมเอาล่ะม้วนม้วนใส่คำใหญ่ๆ
ก๋วยเตี๋ยวแม่พุ่นแซ่บแซ่บเด้อ
อันนี้มีน้ำเขียวบ่ป่ะนี่
จักบาทกันน่ะลูก
บัวเขาว่าท่านไหนมาส่งน้ำร่วม
ไปอยากจะบ่สั่งบ่หยังโอ้ย
แซ่บแซ่บเด้อค่ะ
ยายก็กล้าตื่นสวย
มันเห็ดมันเห็ด
นี่บักพริกสดเลยก๋วยเตี๋ยวแม่พุ่นเลือดแห้ง
เออ ต้องกินแบบนี้แม่นบ่ค่ะ
อื
อืม แต่ว่าแม่ไฝต้องเอากะปิต้วยพร้อมเด้แม่ไฝต้องต้วยกะปิใส่นำ
ตั้งน้ำก๋วยเตี๋ยวตั้งตีห้าพุ่นบ่ายสามจะได้ขาย
เสียงกำนันแพได้หั่นพี่น้อง เอาอาซับนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งน้องปอกกี้กินแล้วเป็นตาแซ่บแม่ไฝก็สิกินก่อนค่ะบัดที่นี่ค่ะ นี่ถ้วยของแม่ไฝค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวน้ำตกคือกันค่ะ
อันเดียวอย่างเดียว
เอาโอเคบ๊ายบาย
ได้เลย